สวัสดีครับพี่น้องทุกคนวันนี้ เนี่ยเสียงมาจากทางพุ่นนะ วันนี้เข้ามาจูนนาสแน่กันนะครับผมเป็นสแน่ของ ไอเสียนนท์นะครับ เอามาสเปรย์นะครับขึ้นรถเฮียนะครับ เป็นสแน่ของเพิร์ลนะครับ เปลี่ยนนาครับนาเก่าแห้งแล้วครับ ลอกไปแล้ว
อันนี้ก็เก่าคือกันดิ
สวัสดีอาจารย์เปียกครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ก็เก่าคือกันเลยดิ
ก็จะดูดีกว่า
เอาเก็บไปใส่ หน้าใส่เนี่ยให้ลูกหน่อยอยู่บ้าน
มีสแน่อยู่บ่อยู่เฮียน
โอ้ใส่เนี่ยแต่สมัยเก่ากวนกับบ่ยัง เอามาให้ อะ เอาไปให้อาจารย์อังเปาแล้ว หน้าท้อมสองก็ขาดแล้วฟาดหมดวัน ท้อมสองสมัยเก่าของเราเย็นมัน เท่าใดวุจากนิ้ว
เฮ้ยเดี๋ยวรักเป็นนี่สิวะอ๋อ จูนนะครับหาเทียเสียงดีก็ใส่มาแรงเลยครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม มีรายการแมวล่านะครับผม ซื้อบัตรได้ทางกลุ่ม ซื้อบัตรได้ทาง เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ บัตรราคา69 บาทนะครับ
อาจารย์เปียกพ่อแหลมออกมาจากเทียบ่มื้อนี้
ออกมาอยู่ครับเห็นแต่เมื่อเช้านั่นแหละครับ
มันมื้อเช้าเนาะ
ครับแล้วไม่เห็นเอากินครับ
เออเอาปานนี้แล้วเลยบ่
แล้วเลยครับมีจัด
มีจัดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อลีครับผมสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับอาจารย์เตยสวัสดีครับ
อันนี้น้องเพชรนะครับมือคีย์บอร์ด
เปลี่ยนหน้าใส่เนี้ยครับ
อ๋ออันนี้ที่เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อน เอิ้นอิหยังก่อน
สเน่ครับ
สแน่สแน่นี่คือโอ้นี่ครับพี่น้อง
อันนี้สแน่ครับว่าท่านได้ยิ่งครับได้แต่แน่ครับ
เนี่ยอ๋อแต่แน่นบ่
แม่นครับ
เออ
ครบทุกหลักไป
เป็นนี่เราแนะนำบันๆ อัน
อย่าง
กองแตกบ่
อาจารย์เต้ยมีช่องนั้นบ่
กองแตก มีแล้วครับผม
ช่องหยังก่อน
เต้ยมือกลองเสด็จลำเพลิน Official ครับผมฝากด้วยครับ
โอ้เต้ยลำเพิ่นเสด็จ ครับมือกลองเต้ยนะครับ
แล้วมันจะเป็นสิ่ง
น้อยที่สุด เป็นมาอยู่วงสาวน้อยนี่ล่ะลูกชาย คุณพ่อจักริดนะครับผู้พ่อนี่ดูแลรถแห่ พ่อก็เปิดช่องแล้ว
แม่นครับพ่อก็เปิดช่อง
แล้วกัน
ข้างใน
ยิงยิงอยู่เนาะ
มันคิวใหม่อยู่เลย
เนี่ย ไม่หิววะนี่ครับ
เห็นอยู่
บ่ บ่มีราคากว่านั้นเนี่ย
ไม่
แต่แน่ไม่หิว มันหนักไหม
แม่นบ่
แก10 12 13โลไปเลยนี่
บ่ได้ถามอาจารย์นนท์ว่ามันเป็นไม้อิหยัง แต่ว่า30พาย
แม่น30พาย
เดี๋ยวๆแป๊บนึง นี่ ไม่ต้อง
ก็บ่ซื้อหน้าใหม่เลยเฮ็ดจั่งใดนี่
อันนี้หน้าเก่าของผมครับ
อ๋อ
ก็เอาสเปรย์ไปซื้อครับ
เอาสเปรย์ไว้ก่อนครับพ่อ
มันสิเป็นอิหยังเนาะนี่มันเป็นพลาสติกมันเป็นอิหยังก่อน
มันเป็นหนังครับ
เนาะ หนังแม่นบ่
แม่หนังเลยครับ
หนังคือใสสอดหึ เฮ็ดได้ดีเนาะ ถ้าเป็นอันอื่นมันคือแตกแม่นบ่ ถ้าบ่แม่นหนังนี่คือสอดเดะเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
แต่อันนี้มันออกจากไข่ที่หนังว่าบ่ครับเห็นมัน
โอ
เป็นหนังสัตว์ทั้ง้นั้นนี่
อันเก่ามันสิเปลี่ยนออกครับพี่น้อง
อันนี้คัน พอตึงมือก่อนนะครับ
นี่ครับ
มีวิธีการจูนบ่ครับอาจารย์เปียก
กว่าจะมาเป็น
ตามความรู้สึกครับ
กว่าจะมาเป็นออกเป็น
เอาแหละคันให้มัน
มือสมัครเล่นครับ
ดนตรี
ตึงมือก่อนถูกหลักก่อนนะ
ออกมาเป็นให้เราเต้นใส่ได้เนาะครับนี่บ่ธรรมดาเดะที่เราสิได้ฟ้อนได้เต้นใส่ได้นี่มันมีวิธีการหลายๆแนว หลายๆอย่างประกอบกับความรู้ความสามารถเดะ บ่แม่นเคาะมาลองปองแปงได้นี่ได้เดะง่ายๆเดะ ออกมาต้องเป๊ะได้ดีพู้นเดะ
แม่นครับ
ถึงจะเต้นถูก ถึงจะมีอารมณ์เต้นใส่นี่ล่ะ แต่ละชิ้นงานแต่ละชิ้นอันแต่ละขั้นตอนแต่ละวิธีการ ล้วนแล้ว ออกมาจากความ
เอาพ่อตึงมือ
สามารถ ความรู้
เอาตึงมือเอาตึงมือก่อน
นะครับอันดับแรกก็คือความรู้ความสามารถนะครับ แต่ผมนี่ว่าแต่ตี
เกียร์กองไอ้ที่ได้ที่ยุ่งถึงไป
ก็บ่ถูกแล้ว นี่คือต้องได้หัดได้ฝึกได้เรียน นะครับพี่น้อง คืออาจารย์ดนตรีเพิ่นกำลังรวบรวม เปลี่ยนสแนร์นะครับเปลี่ยนหน้าสแนร์ แลงช่วยกัน
ไม่กรองใช่หรอ
ไลฟ์สด ไลฟ์สดรถแห่มื้อแลงนะครับพี่น้อง
ไปแกะเอานั่นก็ได้
อืมเดี๋ยว
ติดแล้วล่ะนั่น
ติดเลย
จักหน่อยเทิงหมอลำเทิงรถแห่นี่ออกพร้อมกันม่วนกุ๊บแล้วจักไผเป็นไผแล้วบัดนี้
จูนตามความรู้สึกครับ
จักไผเป็นไผจักสิได้ขึ้นเวทีจักสิได้ขึ้นรถแห่แล้วบัดนี้
อ้อแสงมันหมุนทางนั้นเลยเนาะ
นี่คือตึง
หมุนให้ครบทุกหลักก่อนนะครับ
ตึงตึงตึง เฮ้ยตึงตั้งแต่กองอยู่นำวัดนี่เอาหนัง อิ่วอิ่วอิ่วแล้วก็เคาะเคาะเคาะเปิ๊ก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 ดึงดึงดึง
เสียงมันลงเนี่ยครับ
เออ ปังแล้วก็เคาะเบิ่งปังให้มันดังปังปังหมดแล้ว โอ
ผู้หนึ่งก็ดึงดึงดึงกันเด้อ
้ ดึง แม่นอิ่วบักดูเดือดเลยดิผมเคยไปอยู่แต่สมัยบวชเป็นเณรน่ะเขาเจ้าพาไปเข่งเอิ้นเข่งกองเนาะเข่งกอง โอ้เอาหนังดิหนังงัวจะดิเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นริ้วเป็นริ้วอ่ะคันเสียคือขาด อันนี้สมัยใหม่ต้องใส่น็อต
อันนี้เขาไปเตรียมข้าวเหนียวมาไว้แล้ว
ฮะติดหน้ากองติบัดนี้
เก็บคน
ไม่อย่าเปียกคือว่านั่น
กล่องแล้วมานะกล่องเหนียวเดี๋ยว
เออเออ
เอากล้วยตากแล้วครับ
ปึ้งปึ้ง
เออเออเฮ้ยเอาเข้ามาตำจนมุนๆละเอียดให้เป็นบักชนิดว่าข้าวเหนียวติ้งๆไหมติดหน้ากองไหม
ครับ
ติดแล้วก็ตีเบิ่งแล้วก็ค่อยเอาใส่น้อยๆแล้วก็เคาะเบิ่งปึ้งปึ้งปึ้ง เคาะใส่กันหลายๆหน่วยให้ดังเสียงเดียวกันเนี่ยบ่ธรรมดาดิ กลองยาว เอาพี่น้อง รอชมว่ามันสิดังออกมาเสียงใด
การจูนกลองนี่แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ
เคยเคียงแต่กลองน้ำวัดนั่นล่ะกลองยาวเคยเฮ็ดอยู่เคยตึงอยู่ เคยเฮ็ดอยู่ กลองยาวเคียงลำมะนาบึ้งตึงตึงก็เคย อันนี้อาจารย์ดนตรีมันก็ต้องแบบนี้ทันสมัยใหม่ อันนี้ดังประมาณใดดังแก๊กๆถึงนี่เลย เคยตีกลองพาเหรดอยู่แต่ละแตกแตกตึงแตกตึง
อันนี้นะเขาแถมมาน้ำใส่แหน่ของตัวบ่เตย
แม่นครับ แต่ว่าสแนร์ของผมอะตกรถไปงานอยู่บึงกาฬตกรถ มันตรวจรถแหม เอาวางไว้เทิงหลังคาตก
แบบว่าใส่แหน่มีขา
มันคือมีคือตัวเลย
ใส่แหน่มีขาครับ
โอ้หมู่นี้มันมีขาป่ะนี่รุ่นนี่ มันจะเปียก โอ้
มัน
ต้องฟังยากนะ
งาน
มันบ่ตรวจแต่สแนร์บัดนี้มันตรวจมันเอาแฉไปนำบัดนี้
เออ
แหมเป็นหมื่นเลยเส้นนั้น
ฮอดบ่ได้ใส่อันกล้องไว้บ่เดี๋ยวนี้
เอา
งานก็
มันเป็นกล่องไปนำกันเลย
บ่ งานก็เป็นงานอันนั่นไหมงานอันโควิดรอบแรกความนี้
งานโควิดรอบแรก อยู่บึงกาฬ
งานสุดท้าย
เดี๋ยวยังกินกับอาจารย์
เดี๋ยวเราจั่งซื้อหน้าใหม่
เอาคือที่ขวา
ตื่นใส่ละไอ้ยง ตื่นเถิดชาวไทย
เอาเจ้าบ่นี่ เจ้าเลยแกมามิ้วไหม
แม่นแจว่ามันตอนนี้มิวแล้ว
บัดนี้จังเบิดกาวบัดนี้
เมียนเป็นการเลย
ของอาจารย์บุตรนี่
โอเคมันกันเบิด
อยู่อยู่อยู่ อยู่ว่าแต่จะไปเอามัน
บ่อยู่
อัน
นั่น ไปคิดอะไรไทย
เอ้าอันนี้ไม่ไอ้หรอ เห็นบ่
บ่ อ้ายบ่ใส่ไม้กลองใหญ่ปานนั้น แต่ซุมื้อนี้เริ่มใส่แล้ว อย่าไปติดหม้องสีแล้วมันหลุดออกเด้ หม้องนั้นติดหม้องนั้นล่ะ
ใส่ตรงนี้เดี๋ยวนี้
แจ๋วเลยนะ ใส่มือแรงไปเรา หน้ามันบางโพด
มัน ย้อนเสียงมันตอนนี้ตัดไม่อยู่บ่วะ
อืม เอาขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึง
เสียงมันเค็งหมด
เสือถ้าพุ่นย้อนได้บ่
มันหมุนก็หมุนไม่ได้มันหมุนตรงไหน ต้องมีตัวล็อกไว้ดิ
ข่อยสิบ่กินร่วมผู้ใดแต่ข่อยเห็นมาเห็นคนกินนำ
มันสวยสีมันสี
ข่อยเฮ็ดอยากเฮ็ดให้ว่าเฮาเป็นแบบบ้านเดียวกันกินนำกันลุยกันจังซี่แหม ว่าเพิ่นนี่ขอกินอันนั้นอันนี้จังซั่นจังซี่ซื้อกินในเถียงเจ้าพะนะ
มันจังได้อัน
มันคือกันเนาะครับเนาะ
บรรยากาศหลังเวทีครับผม
โอ้ยโอ้ยบ้านนอกอีหลีว่ะเอาคมลงไหม
ผมลงก็ยังหมุนอยู่
<laughs>
เออบ้านนอกอีหลีว่ะ ไอ้เกิดไม่ทัน
สมัยคนไทยดื่มนม
แต่ว่าคนเฮาเข้าใจกันก็พออยู่นำกัน แต่ว่า ผู้ใดนี่
ขึ้นนิดนึง มันเสียดิเอาหน้าขึ้นดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ครับ
มาวนยืมเงินตัวเฮ็ดเต็มมาขอกินกาแฟ
เอ้าคือหลังเดียวกันก็นั่งคุยกันอยู่
เอา
อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับผู้กองสวัสดีครับผม
เอา อาจารย์คือว่ายังก่อนคือว่ายังพากันได้ยังกินยังมื้อเช้า
ได้แล้วง่ายบ่เนาะซั้นนี่เรานี่
โอ้ โอ้ อันนี้ปิกนิกของเราก็จะเป็นดนตรีโดยตรง ถามหมดนะ
เอาครับพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมกันแล้วกันนะครับ
โอ้
พี่น้องอย่าลืมนะครับซื้อบัตรจองตั๋วนะครับมื้อแลงนะครับผมไลฟ์สด แมวล่ารถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จนะครับผม ซื้อบัตรได้ทางที่ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับบัตรราคา
โอ้
69 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ